หนุ่มกะลาแจ้งติดโควิดเข้ารักษาตัวแล้ว ลั่นขอโทษแฟนคลับต้องเลื่อนงานออกไปก่อน ยังคงลุกลามคนบันเทิงอย่างต่อเนื่องสำหรับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่คนในวงการบันเทิงต่างทยอยออกมาแจ้งการตรวจพบเชื้อโควิดรายวันกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าเกมอีกรายสำหรับนักร้องเสียงเพราะหนุ่มนภสินธุ์หรือหนุ่มวงกะลาที่ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวให้ทางแฟนคลับทราบว่าตอนนี้ตนติดเชื้อโควิด ขอโทษที่ต้องเลื่อนงานออกไปก่อน โดยได้โพสต์ภาพอยู่ในโรงพยาบาลพร้อมข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ผมติดโควิดนะครับ ตอนนี้มากักตัวที่โรงพยาบาล ต้องขอโทษร้านและแฟนคลับที่ต้องเลื่อนงานออกไปก่อนครับ ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนพ้องและแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้หนุ่มกะลาหายป่วยไวๆเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ